โอเค ทีนี้เรากำลังเริ่ม Screen Recording กันแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราจะโชว์ให้ดูนะครับ ผมจะโชว์ให้ดูว่าวิธีการนะครับ ที่คุณจะใช้งาน ClickFunnels ง่ายโคตรโคตรเลยนะครับ คือเราจะเลือก template อะไรก็ได้นะครับ ในเป็นหน้า opt in แล้วกันนะ ผมเลือกเป็นตัว opt in นะครับตรงนี้ แล้วก็เราจะเลือกสักอันหนึ่งขึ้นมาลอง edit ลองทำกันดู คือ ClickFunnels นะครับ มันทำมาแล้วเรียบร้อย เราแค่กดลากกดวางกดแปะ จับใส่สิ่งที่เราอยากใส่ แค่นั้นเอง opt in คืออะไรครับ opt in คือหน้าเนี่ย ที่เราจะสามารถให้เขาเนี่ยมาใส่อีเมลของเขา เพื่อให้เขากลายเป็นคนที่เป็น member อยู่ในฐานข้อมูลของเราได้อะดีไหมครับ เราจะได้เริ่มเก็บสะสม member ของเราไปเลย member นี่เป็นสิ่งมีค่านะครับผมขอบอกไว้เลย เพราะฉะนั้นโอเค เดี๋ยวเราจะเลือกอันง่ายๆขึ้นมาอันหนึ่งแล้วกันทำพร้อมกันนะครับ ผมจะเลือกอัน basic เลยแล้วกันให้มันสวยแล้วก็ ดูสบายตาอันนี้แล้วกัน นะครับลอง preview ดูสิ เรียบง่ายดี โอเค ปิดไปก่อน แล้วก็ผมจะ select template นี้เลยครับ email opt-in page นี่คือ page เอาไว้ opt in นะครับผมให้คนอะ opt in เข้ามา คุณอาจจะสร้างความสงสัยให้เขา สร้างความอยากรู้ให้เขา เพื่อให้เขากระโจนเข้ามาในอีเมลใน funnel ของคุณ เพื่อที่จะใส่อีเมลของเขาเพื่อ ได้มีช่องทางติดต่อเขาได้ไงครับ โอเคไหมฮะ ทีนี้กดตรง setting นิดนึงนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่ม ผมแนะนำนะครับ ให้เข้ามาตรงที่โดเมนฮะ และอะไรครับ เลือกโดเมนของคุณนะครับ โดเมนนี้นะครับผม ariyashibata.com แล้วก็ test 101โอเค เรียบร้อย เอาเป็นง่ายๆก่อนยังไม่ต้องไปสนใจอะไรมากนะครับผม แล้วก็เราก็เข้ามาทำตรงนี้นะครับผม โอเคไหมเดี๋ยวกลับไปดูดิ ต้องกด save นะ โทษโทษโทษแหมผมลืมกด save เลย นี่นะฮะ แล้วก็เข้าลงมาข้างล่างแล้วก็ save and update setting มันก็จะ save ให้เรา เมื่อ save เรียบร้อยโดเมนขึ้นตรงนี้โอเคแล้ว เพราะฉะนั้นเราเริ่มกันได้ กด edit page ได้เลยครับ ตึ๊บปึ๊บปึ๊บ การใช้งาน ClickFunnels นะครับ มันคือการ ลาก ไปวาง ลากไปวาง อยากใส่อะไรก็ง่ายๆครับ ลากไปแปะ ลากไปวาง เปลี่ยนคำ test 101 let's go let's go โอเคไหม โคตรเพี้ยนเลย อ่ะ เนี่ยครับ คุณอยากเปลี่ยน text คุณก็ทำง่ายๆเลยเนี่ย อ่ะ คุณลองเปลี่ยน เอ้ย ไม่ชอบฟอนต์เว้ย อ่ะ คุณกดตรงนี้ ตรงที่เป็นตัวเครื่องหมายซ่อมนะฮะ เครื่องหมายเฟือง ขอโทษทีไม่ซ่อม อ่ะตรงนี้ก็ได้ คุณเปลี่ยนไซส์ใหญ่ขึ้น เล็กลงตามใจคุณเลย คุณเปลี่ยนฟอนต์ตรงนี้ได้นะครับ ตามสบาย ตามสะดวกเลย นะครับผม ดีมากง่ายมากใช้งานง่ายคล่องเห็นไหมเปลี่ยนฟอนต์โอ้คุณชอบแบบไหนผมมาชอบแบบนี้แล้วกัน เพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะเรียนต่อเปลี่ยนสีก็ง่ายๆอยู่แล้วนะ แค่แบบมาที่สีอะเนาะ อันนี้เป็นไอคอนนี่นะ text color เป็นสีแดงอ่ะ สีขาวดีแหละดีละ ทีนี้ภาพพื้นหลังเราก็เปลี่ยนได้นะครับมาตรง setting background เนี่ย full center fit นะแล้วลองมาดูซิ background เนี่ยถ้าเราอยากจะได้ background ที่เราชอบเราเลือกเองเนี่ยได้ไหมสมมติเราเลือกอันนี้นะครับ Idol Fight ซะเลย อ่ะ testing ของเรานะครับโอ้โหเท่ไหมแล้วถ้าเกิดเราวิวแบบโมบายนะครับวิวแบบมือถือปุ๊บอ๋อหน้าตาเป็นอย่างนี้ เป็นไงครับ ไม่ยากเลยคือโคตรง่ายเลย อ่ะสมมุติว่า ผมจะบอกว่า เป็นภาษาไทยแล้วกันนะง่ายๆ ลองพูดดู เอาสมัคร สมาชิก โดยใส่อีเมลของคุณ และกดรับสิทธิพิเศษทันที อ่ะเรียบร้อย ขออนุญาตลบหน่อย เดี๋ยวนะมาพูดซ้ำ รู้สึกดีขึ้นดีขึ้นไหม ก่อน เอาดีขึ้นดีขึ้นอะไรแล้ว เรียบร้อยครับ คุณ เราต้องเปลี่ยนหน่อยเปลี่ยนเป็นอะไร เห็นไหมเปลี่ยนปุ่มได้แหละ ง่ายไหมครับ โคตรง่ายเลย เนี่ยเราอยากจะใส่อะไรก็ได้ครับคือแล้วแต่เราเลยแล้วแต่ปุ๊พูดง่ายๆนะครับผม สมมติตรงนี้ใส่เป็น ด่วนมีจำนวนจำกัด นะ มีจำนวนจำกัด อือฮึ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  อือฮึ ด่วน เห็นไหม ง่ายๆแค่นี้เองง่ายไหมนี่เป็นแบบมือถือนี่เป็นแบบ กลับมาดูเป็นแบบเต็มจอกันบ้างเห็นไหม โคตรง่ายเลย ใช่ไหมฮะผมอยากจะใส่วิดีโอทำไงอ่ะใส่วิดีโอเหรอ ง่ายๆเลยคุณอยากใส่แบบไหนใส่ตรงนี้ละกันอ่ะ วิดีโอนะตรงนี้นะครับแถบเครื่องมือนะครับที่มันเป็นบวกเลขบวกขึ้นมาคุณแค่กด คุณจะ add เป็น row add column หรือว่าคุณจะ add เป็น element ข้างล่างมันเลยก็ได้ผมจะ add element นะครับง่ายๆวิดีโอลากมาเลย ลากมาเลยแปะตรงนี้นี่ไงครับได้วิดีโอแล้ว แล้วคุณอยากได้วิดีโอไหนอ่ะโอเคได้คุณกดเลือกนะครับตัวที่ตัววิดีโอคุณเลือกไปเลยครับสมมุติว่าคุณใช้ base ของคุณเป็น YouTube วิดีโอคุณกด YouTube คุณแค่ใส่ลิงก์ URL YouTube ของคุณอะที่คุณอยากจะให้เป็นวิดีโอที่เล่นตรงเนี้ย ลงไปแค่นั้นเอง นะฮะ จะดูให้นะ สมมุติว่าเราจะใส่ไหนดี แวบสมมติว่า เราใส่นี้กัน จึ๊บลิงก์นี้นะครับผม เรียบร้อยละกด save ก่อนลอง save ดูสักทีนึง แล้วเสร็จแล้ว เอ้าทำไมล่ะ อ๋อใส่เป็น test เอา test 101โอเคไหม save ไป save เรียบร้อยนะครับผมกด preview นะครับลองดู ดูซิว่าจะได้ดั่งใจเราหรือไม่ อ้าวมาแล้วนี่ไง YouTube ก็มาแล้วกด play อ้าวเวน ทำไมมันเล่นไม่ได้อ๋อ หรือว่าอยู่ที่วิดีโอนั้นๆด้วยฮะวิดีโอนั้นอาจจะไม่ได้ตั้งค่าให้เล่นได้ก็ได้ สักครู่นะครับ อ๋อผมทราบแล้วครับน่าจะเป็นเพราะอย่างนี้เนี่ย มากดมาแก้ไขกันก่อนนะครับกดตรงนี้ตรงวิดีโอผมจะเอาตัว ที่มันเป็น ด้านหลังด้านท้ายสุดนะครับ ที่เขียนว่า y จึ๊บตีตีตี เพิ่นว่าใช้เมาส์แบบว่าเป็นแพดเนี่ยมันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เลย ทางนี้ล่ะ นี่ไงขึ้นละเห็นไหมฮะปิดทิ้งไป ขึ้นแล้วเห็นไหม ClickFunnels ทำอะไรไปทำอะไรได้บ้างมีประโยชน์อะไรบ้างอ้าววิดีโอขึ้นเลย หน้าเว็บของคุณโคตรง่าย แล้ววิดีโอนี้ดีมากนะครับมีประโยชน์นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วก็ สามารถกดเข้าไปดูกันได้เลยนะครับที่ description โอเคไหมครับ คร่าวๆก่อนง่ายๆก่อน ตรงนี้นะครับนั่นคือวิธีการใช้งานนะครับของ ClickFunnels แบบ ง่ายๆให้คุณรู้จักว่าแต่ละเครื่องมือมีอะไรบ้างนะครับ add row add column add element อะไรเงี้ยมันง่ายมากเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับ เรา ดูตรงนี้แค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมกด save แล้วผมจะออกไปก่อนนะครับ ถ้าเป็นแบบมือถือเป็นยังไงอ่ะเอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกัน ดูแค่นี้ก่อนละกัน แล้วก็กลับไปข้างนอกกันดีกว่า ไว้พบกัน คลิปหน้านะครับผม วันนี้คลิปนี้นะครับ พอคร่าวๆ พอสังเขปเราจะรู้แล้วว่าเราทำอะไรกับ ClickFunnels ได้บ้าง แล้วมันง่ายจริงๆนะครับหน้ามันขึ้นไหม โอเค ถ้างั้น วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ท่านไว้พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้า